เออเขาเรียกว่าอะไร มาเล่นเกมขับรถนะครับ ที่มันจะคล้าย จี ที เอ วี นะครับทำไมถึงผมไม่ลงคลิปนะครับ นั่นก็คือผมเพราะว่าเออผมอัดแล้วมันแบบมันบอกว่าไม่สามารถเล่นวิดีโอได้ ได้นะครับ ก็คือไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับ คนนั้นคนดูตอนนั้นก็เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ลงคลิปให้ทุกคนดูไปก่อนนะครับ มีแค่นิดเดียวเองนะครับ คลิปที่มันตัดต่อกระตุกครับ แต่ด่านต่อไปนะครับที่ผมเล่นมาถึงด่านนี้แล้วด่านนี้แบบเห็นที่ จี ที เอ วี มาก ผมแบบอยากเล่นมานานแล้ว เกมนี้คือมันเลี้ยวแบบเลี้ยวแป๊บเดียวมันก็ดีฟแล้วนะครับพูดง่ายๆว่าดีฟง่ายมาก เกมเลยนะโอ้ยนี่เขาเรียกดีค่ะเครื่องเครื่องผมเคยเล่นอยู่นะแต่มันแหลกนะครับ มันนำอย่าไปเล่นใครสเปคต่ำคนละเครื่องนะอีกเครื่องหนึ่งไม่รู้ว่าเครื่องนี้จะเล่นไหมโอ้โหมาเลยมาเลยชิวๆเริ่มจากพี่สไปเดอร์แมนก่อนนะครับรอขึ้นรถกันแค่นี้นะครับมันไม่มีอะไรไปไปไปโอ้โอ้ชิวๆครับนอนนอนทุกแปดแล้วอู้เกือบโดนคนเมื่อกี้คนมันเก่งไงเนาะโอ้รถรถรถเรียบร้อยรถแล้วเออตัดคลิปก่อนแล้วกันโอเคครับโอเคครับมันสามารถรีสเตสได้สองครั้งครับไม่ใช่รีครบแล้วมันมันหมดสิทธิ์แล้วครับไม่ใช่นะครับคือมันจะยังไงอะเออมันมันจะเปลี่ยนอีกคนนึงนะครับคือคนสมมติเราเล่นนี้เราแพ้ใช่ไหมครับแล้วมันตายก็คือเห็นมันตายคือเราก็จะได้ตัวลิงนะครับสลับไปสลับมา กว่าจะตายทุกวันถึงจะฟิลมันโอ้รถสะบัดรถสะบัดรถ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 พี่รถรถโอ้รถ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 โอ้ยเกือบได้แล้วแค่นิดเดียวผมขอตัดต่อโอเคครับเกาะต่อกันแล้วครับอ้าวตาเช็คพอยต์อยู่ตรงนี้เหรอโอเคเบาๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับโอเคตอนนี้อัดอยู่ใช่ไหมเนี่ยดูก่อนโอเคอัดอยู่ใช่ไหมเอ้ยอัดอยู่สวยยังดีอยู่ยังดีอยู่รถรถรถไม่ได้กดเนาะโอ้เกือบไม่ข้ามนะเมื่อกี้เนี่ยเป็นไงคนมันเก่งนะครับเขาเรียกว่าคนเก่งเกินโอ้กลับกลับเร็วกลับนั่นแหละได้เริ่มใหม่หมดเลย สามารถมีท่าคนตกได้นะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ผมมาเสียหลักหมดแล้วไปไป เลยไปเลยโอ้โหไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นหูไม่เห็นหูไม่เห็นทางนะครับ เอเอาเร็ว ข้างล่างเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้โดนรถโอ้โห แบะ จบแล้วนะครับ เกมนี้ก็ง่ายเกิน เล่นสักอีกตาอีกครั้งผมจะเล่นสามรอบนะครับ ก็พี่เปลี่ยนคนละกัน พี่ลิงสไปเดอร์แมนไม่ใช่ไม่ใช่ ลิงธรรมดาไม่ใช่ลิงธรรมดาครับลิงขี่รถได้ นี่แหละไปเถอะ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับว่าใครพิมพ์มานะครับ ผมขายต่อครับกดง่ายเลย โอ้รีบเลยเยอะแยะมากมายเลย แค่นี้เดียว โอ้โหทางอะไรเนี่ยใครคิดเนี่ย ว่าอยู่มันยากทำไม โอ้โหลงแบบ นิ่มนิ่มนิ่มมาก ทำไมรถถึงตีลังกาหรือหมุนเองนะครับก็คือตัวเกมมันทำเองนะครับ โอ้โห โอ้ โห โอ้โหแต่ถ้าเพิ่มเพิ่มสปีดเนี่ยมันเหมือนมากเลยนะครับเลี้ยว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 เอ๊ะสวยครับ เลี้ยวไม่ได้เห็นไหมครับมันจะล็อกบางครั้งนะครับ เลี้ยวหน่อยเลี้ยวปิดปิดปิดเห็นไหม โดนรถ ลิงตกรถ โอเคครับต่อครับ ตาสุดท้ายนะครับคราวสุดท้ายเลยโอเคครับต่อกัน โอเคครับมาแล้ว พี่เดียวแล้วต่อไปพี่สไปเดอร์แมนตัวร้ายดำนะครับสายดำมาเลย เดี๋ยวเราจะไปขี่รถเต่ากันนะครับ รถเต่าที่เป็นมีชีวิตอ่ะเคยรู้ไหมเรียกอะไรนี่แหละครับรถเต่าเบอร์ห้าสามใช่ไหมหรือสามสามห้าวะ โอ้เมื่อกี้นึกว่าแบบมันลงลงน้ำนะครับเมื่อกี้เนี่ย เหินไปเลยสิครับนี่นี่ดิชิโม อาชีชีชี อาฮิฮิโมโม อาชีชีโอ้ยรถรถรถ รถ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 ครับรถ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  อาชีชีโมโม โอ้ โอ้กลมลูก บายบายดี ร้องอะไรไม่รู้นะครับร้องไม่เป็นนะ ดูครับดูดูปื้อดูดูดูโอ๊ย รถรถโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้โทรศัพท์ใจเย็นเบรกโห แค่นิดเดียวก็ตกแล้วนะฮะ คือคนมันเก่งนะฮะ คือคนมันก็โหดเกินไปอ่ะ ไม่มีใครเก่งเท่าผมแล้วโอ้ยเบรกเอาเบรกไม่อยู่ งามใส่ โอเคครับ ค่อยๆนะครับไม่ต้องพูดว่าไม่มีใครหยุดผมได้ มันก็แค่ความคิดของผมนะครับเบรกแค่นี้มันก็จะเบรกไม่ได้ละ เบรกเบรกโอ้โหเบรกแค่ไม่ได้ โอเคครับไปต่อเลย อ่ามันมีลงหรือก็ไม่บอกเว้ย บอกหน่อยก็ได้นะข้างหน้าดูโอ้โอ้ย เลี้ยวเลี้ยวเยอะเลี้ยวเยอะ เลี้ยวทำไมโดดแม่งเลยสไปเดอร์แมนเกือบจะตก โอเคครับต่อแล้วนะครับโอเคไป D O P D O โดดรถเลยสิครับ ปอนอน กองตัว โอเคครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม